สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเหนือ วันนี้ก็รับหน้าที่มานำงัวเนาะ มากับน้องสาวคนงามคือเก่า <laughs> การนำงัวทางเก่าเด้ท่านผู้ชม ฟ้าก็แบบบดๆ แต่ว่าบ่แม่นน้ำหมอกเนาะ แล้วก็บ่แม่นฝนสิตก ได้ยินข่าวว่าแม่นฝุ่นมลพิษอีหยังจักอย่างนี่แหละท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นบอกให้ใส่แมสใส่อีหยังก่อนออกจากบ้านเนาะ นี่ก็ใส่หมวกนี่แหละ ก็ใส่อันหมวกนี่ปิดบังไว้ <laughs> แบบว่ามันมัวๆ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งภาพบรรยากาศ เป็นมัวๆ แบบนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้ยังบ่มีวี่แววเนาะว่างัวจะอยู่ทางใดนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นไปซอกเบิ่งก่อนว่ามันจะอยู่ทางใด อยู่ใส่ตาทิพย์เบิ่งดูว่างัวอยู่ไส ใส่หูทิพย์ฟังเบิ่งว่ามันอยู่ไส
<laughs>
ฮอดยามแลงๆ มาแล้วก็จะพากันมานำงัวเนาะ ผู้ใดที่ว่าเลี้ยงงัวบางคนก็ให้ลูกให้เต้าเพิ่นเลยมานำ บางคนเพิ่นก็ขังไว้ฮั้วก็เลยบ่ได้มานำ ผู้บ่าวนี่ก็ได้เนาะ ผู้บ่าวไก่ตีท่านผู้ชมที่เห็นผ่านมาตะกี้ อยู่บ้านนี่ส่วนหลายจะบ่เฮ็ดนาเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนแถวนี้ก็เป็นนาหมด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นหนองแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าเนื่องจากว่ามันบ่มีน้ำมีใน เพิ่นก็เลยเปลี่ยนแปลงจกเป็นหนอง ทางนี้ก็มีนาอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเป็นนาเฮือไว้อยู่ แล้วเราก็จะขึ้นภูหน่วยนี้ไป เมื่อยบ่หนุ่ย
บ่เมื่อยเด้อ รู้จักสภาพ คือบ่ไหว
เบิ่งจากสภาพบ่เมื่อย สีหน้าคนบ่เมื่อย
ก็บ่ได้เมื่อย
วิวดี วิวงามดี แต่ว่าเสียงหายใจนี่
หายใจรอยดี
ถ้าแบบว่าคันฝนอีตกนี่แบบคือฝนอีตกเนาะ
ตกก็ดี บ่ตกก็ดี
แต่ว่ามันบ่ตกทุกคน ฟังจากเสียงหายใจนี่
บ่เมื่อยจังเนาะ
ไคแต่ว่ามื้อนี้ลมบ่แฮง หมายถึงบ่แฮงน้อย
โอ้ย
ยังบ่เห็นวี่แววงัวเลย ย่างขึ้นภูไอ้นี่พ้น ผัดสิได้ย่างขึ้นภูไอ้เหนืออีก
โอ้ย
ขึ้นภูหน่อยนี้ไปต่อ โอ้ย มายืนพักอยู่นี่ก่อน เมื่อยบ่ โตย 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 เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ หึ หึ หายใจเริ่มบ่ออกแล้วท่านผู้ชม
<laughs>
อันนี้เลยที่เพิ่นว่าบ่มีเวลาหายใจอะนะ <laughs> บ่มีเวลาหายใจแล้ว
เย่
แล้วที่หายใจอยู่นี่มันเอิ้นอีหยัง เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็เข้าอยู่เนอะ
คือว่าไป
ทางที่เราขึ้นมา น้องสาวว่าจะถ่ายรูปว่าซั่น อยู่มุมอีหยังวะนี่ ถ่ายอันนี้วะ ถ่ายท่านี้เลยพี่
อี ห้า
หนึ่งสองสาม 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 บอกว่าถ่ายตะกี้บ่ได้เอาถ่ายใหม่ พี่เทเจ้าของหืออยู่แล้วบ่ยอมครับ เอาหมาก็เล่นขึ้นไปน้ำ
เห็นไหม
หนึ่งสองสาม ทุกคนนี่คือรูปที่ถ่ายได้เนาะ อันนี้มันตัวจริง
ตัวจริงงามก็อันเด้อ
อันนี้ในรูป
ท้ายของตาแม่นน้ำหมอกเจอเดี๋ยวว่าฝุ่นกับพี่ฝุ่นบ่อนั้นนี่มันก็
มันงามเด้
สุดความร้อน
แต่ว่าตอนนี้ก็ฮ้อนแบบเอาๆเนาะ ตอนนี้ได้ยินเสียงกระลิ่งมาละฟังจากเสียงนี่เหลียวไปนี่ เห็นเลยท่านผู้ชม อยู่นี่
เข้าถึงเหลือเสี่ยว
เห็นแล้วท่านผู้ชม เราก็จะไล่มันไปเลยเนาะ
ยังบ่ครบอยู่
เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนว่าครบหรือยัง
อีหลีอีหลี ก็งัวยังไม่เห็นเหมือนกันสิไปก็เลยได้
ยังจุ้ยหัน นี่ยังบ่ครบเดี๋ยวไปซอกอีกเบิ่งก่อน
เห็นก็มันยังครบอยู่เนาะได้ยินเสียงกระลิ่งกระลิ่งกระลิ่งอยู่เลย อันนี้คือบ่เห็น เออถ้าแหนมเห็นแล้ววะ
ไปไปไปมาเฮือนมาเฮือน นี่ก็จะเป็นหน่วยผูนะท่านผู้ชม เป็นหน่วยเป็นหน่วยไป
ไม่สู้ มันมาจากนี่
ฮ้อนคัก ไปกี้ เอ้ยจะเอ้ยจะ
นิก มึงก็ได้ที่จังว่า
เกือบไปแล้ว
เกือบแล้วเกือบ
รู้สึกกันเลย
รู้สึกตกใจ
ตอนนี้ก็งัวกาไปก้อนแล้ว ส่วนคนก็ยังอยู่ทางนี้บ่ไหวเนาะ พอยัง งัวลงลุ่มก็แล้ว งัวฮอดลุ่มแล้วส่วนเฮายังอยู่เทิงกี้ มาฮอดแล้วท่านผู้ชมแต่ว่างัวมาฮอดก้อนเฮาเนาะ เฮาหาแต่มาฮอดต้นงัวมาฮอดตั้งแต่กี้ เดี๋ยวมานับดูก่อนว่าครบบ่ หนึ่งสองสามนับใหม่นับใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16ใจเอ นี่ชื่อวันศิล เพราะว่า เกิดเมื่อวันศิลก็เลยตั้งชื่อให้วันศิลตัวนี้นะ วันศิลน้อยวันศิลน้อยวันศิลน้อย ครบแล้วครบแล้ว น้องสาวไปเอายามาเนาะเอายามาให้มันเย็น
ใคร ช่วยเปิดประตูให้เด็ก ตายทั้งคนทั้งหมา
<laughs> อ้าวเคลียร์แม่
เยี่ยมตีน
สรุปงัวจะกินสักนี้นะ
ตอนนี้เนาะกำลังเอาย่าให้ เอามือจับบอกไกลๆไหม
ไปเถอะบ้านั้น แล้ว แล้ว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  เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสุดท้ายนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบาย